ชีวิตที่เกิดมา แม้ไม่สามารถเลือกได้ว่าเกิดในครอบครัวร่ำรวยหรือยากจน แต่เยาวชนคนป่าเมี่ยงนี้ ก็ได้เลือกแล้วที่จะดำเนินบนเส้นทางชีวิตของวิถีคนกตัญญู ดิฉัน นางสาวสุธินันท์ แปงคำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 โรงเรียนพร้าววิทยาคม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็พ่อแม่แก่แล้ว สุขภาพร่างกายพ่อแม่ก็ค่อนข้างที่ไม่ค่อยดี เมื่อเรายิ่งเติบโต เราก็จะมีพละกำลังมากขึ้น เราก็ต้องทำช่วยพ่อแม่เท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อ๋อ ถ้ามันอยู่ก็แบ่งเบาภาระได้นักเจ้า เพราะว่ามันช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็อยากเป็นครูนะคะ ขึ้นมาพัฒนาบนดอยขุนปั๋งค่ะ อยากให้ดอยขุนปั๋งของเราเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น
ครูนี่ก็ใจ๊เงินนักเนาะ ป้อแม่ก็มีเงินมีทองเนี่ยกะ ที่จะส่งเสียน้องเฮียนจ๋นจบปริญญาได้เนี่ยกะ
เรามีความรู้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้แบ่งปันคนอื่นด้วย มันดูเป็นการแบ่งปันแล้วเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ